สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Brainwake ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เราอัดเทปไว้ก่อน แต่ว่าประเด็นที่หยิบยกขึ้นมาย่อมต้องตรงต่อเวลาแน่นอน เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ครบรอบ สอง ปีรัฐประหารนะครับ ผมจำได้ดีครับ เพราะผม ติดอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับ ติดอยู่ในเหตุการณ์ในฐานะเป็นเหยื่อของการถูกรัฐประหารนะครับ แต่นี่ก็คือ Brainwake ครับ เรามาไขลานสมองปลุกความคิดอย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันข่าวกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะ แน่นอนเมื่ออยู่ในเดือนพฤษภาคม และพรุ่งนี้เป็นวันที่ครบรอบรัฐประหาร ถ้าไม่พูดการเมือง ก็คงไม่ใช่นะครับ เราก็คงต้องพูดเรื่องการเมือง ขอสักสองเบรกเลยก็แล้วกันนะครับ เบรกแรกก็คงเป็นข่าวที่ ยอดฮิตในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือคำแถลงของทูตสหรัฐ การพบของทูตสหรัฐนะครับ ในเกลนเดวิสกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดอนปรมวินัยนะครับ แล้วก็การที่มีสมาชิกรัฐสภายุโรป มาประเทศไทย เขามาพบหลายคนนะครับ พบกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางประชาธิปไตย เพราะว่าคนที่มานั้นเป็นคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอาเซียน เพราะฉะนั้นก็มี ประเด็นหลายประเด็น แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่มีการตอบโต้กันนะครับ ใน เชิงประชาธิปไตยหรือไม่เราลองไปติดตามกันดูนะครับ คนแรกที่ออกมาแน่นอนครับ ทูตเกลนเดวิสไปพบกับรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่แปลกๆที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นการทูตปกติหรือเปล่า หรือเป็นการทูตเพื่ออะไรนะครับ เพื่อประชาธิปไตยหรือเพื่ออะไร เพราะว่าการไปพบครั้งนี้นั้นเนี่ยปรากฏว่า ในการพบกันก็มีการหารือกันเท่าที่ทราบออกมาก็มีการหารือกันหลายเรื่องนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วย แต่พอตอนแถลงนี่สิครับ ตอนแถลงนี่มันมีเหตุการณ์ที่แปลกก็คือ มีกระบวนมีการถามสื่อมวลชนเนี่ยถามทูตเดวิสว่า มีการแถลงโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ เกี่ยวกับความเป็นห่วงเป็นใย กับสถานการณ์การสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ทูตเดวิสก็เลยหยิบกระดาษชิ้นหนึ่งออกมานะครับ แล้วก็อ่านก็คือคำแถลงอันนั้นแหละครับ แล้วก็จริงๆก็คงเตรียมตัวมาดีแหละครับ เพราะมีคำแปลภาษาไทย ชัดเจนนะฮะแล้วก็บอกว่าสหรัฐกังวลอย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับกังวลกับการจับกุมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและเห็นว่าต้องมีการเปิดพื้นที่ทางการเมืองและสิ่งที่เกิดขึ้นขัดต่อพันธกรณีของไทยตามหลักสากลอันนี้ก็สำคัญนะครับขอทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนแต่ในขณะเดียวกันทูตแบบสหรัฐนะครับก็ยังตบหัวและลูบหลังนะครับบอกความสัมพันธ์ของประเทศยังแข็งแกร่งไทยเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ของสหรัฐและยังมีความร่วมมือกันในหลายมิติ นะฮะ สหรัฐนั้นก็บอกว่าที่ที่เขาพูดชัดเจนก็คือการจับกุมของมารดาของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็คือแม่ของจานิวนะครับแล้วก็ขัดแย้งต่อพันธกิจอย่างที่ผมบอกทีนี้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยสหรัฐก็เลยเรียกร้องให้รัฐบาลไทย ยินยอมให้มีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและมี ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในอนาคตทางการเมืองของประเทศรวมถึงการร่างรัฐธรรมนูญและการลงประชามติในเดือนสิงหาคม เราขอเรียกร้องและกระตุ้นให้ไทยยกเลิกข้อจำกัดต่างๆท่านรัฐมนตรีดอนก็บอกเอ๊ยยังเรื่องนี้ไม่ได้หารือกันจริงๆก็คงหารือกันในทีแต่อาจจะไม่ได้หารือกันเป๊ะๆในเรื่องของแถลงคำแถลงตรงนั้นนะครับนี้เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้ออกมาก็มีปฏิกิริยาตอบโต้มากพอสมควรปฏิกิริยาตอบโต้ นั้นเนี่ยก็ที่แรงก็คือออกมาจากดรอาทิตย์อุไรรัตน์ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับก็ซัดทูตสหรัฐเลยครับบอกว่าเอกอัครราชทูตคือผู้แทนประมุขของรัฐต่อประมุขของรัฐ ซึ่งไม่ว่าประเทศใหญ่ประเทศเล็กมีอธิปไตยและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน การที่อเมริกาส่งคนไม่มีมารยาทมาเป็นทูตถือว่าไม่ให้เกียรติประเทศไทยดังนั้นประเทศไทยควรตอบโต้ และแจ้งว่าให้เป็นบุคคลไม่พึงประสงค์นะครับแหม persona non grata เลยนะครับ และให้อเมริกากลับตัวกลับประเทศไปส่วนด้านสนับสนุนก็ไม่เชิงสนับสนุนนะครับอาจารย์ปวินชัชวาลพงษ์พันธ์เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นเมื่อก่อนก็จัดรายการอยู่ Voice นี่นะครับแกพูดตรงไปตรงมาก็เลยต้องไปสอนอยู่เกียวโตนู่นนะครับก็บอกว่าการยุติความสัมพันธ์กับประเทศนั้นๆจะชั่วคราวหรือถาวรก็แล้วแต่ หรือเป็นการลดระดับความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีกระบวนการนี้อยู่ แต่จริงๆสหรัฐก็ยังต้องแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะสหรัฐเป็นประเทศที่สำคัญที่สุดแกจี้เป็นประเด็นที่ดีนะครับเราเป็นพันธมิตรทางการทหารแหมจี้ใจทหารเลยนะครับทหารไทยได้รับความช่วยเหลือ ทางการเงินผ่านโคบราโกปีละเท่าไหร่กล้าไล่ไหมล่ะ มันจะกระทบปัญหาอื่นอย่างไร นะครับ แล้วใครจะมาคานดุลจีนที่รุกเข้ามาในภูมิภาคแหมแกมองภาพใหญ่นะครับซึ่งผมก็อยากให้ฝ่ายรัฐบาลมองภาพใหญ่ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาพูด ไกลๆนะครับพูดตามสคริปต์นะครับพูดถึงเรื่องเอ่อการพิจารณาเรื่องสิทธิมนุษยชนที่เจนีวาวันก่อนว่าแม้เรารับข้อเสนอเข้ามาสองร้อยกว่าข้อนะครับมีอีกร้อยกว่าเอ็มร้อยกว่าข้อ มีอีกร้อยเรื่องเอ่อสองร้อยสี่สิบเก้าเรื่องมีอีกร้อยเรื่องยังไปพิจารณากันอยู่แต่คนที่พูดชัดแล้วก็คงเข้าท่วงทำนองที่อาจารย์ประวินพูดนะครับก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านประวิตรจะห่วงเรื่องสิทธิเสรีภาพหรือห่วงเรื่องโคบาโกหรือเรื่องจัดซื้ออาวุธนะครับแต่ก็ออกมาบอกว่าปรามนะครับว่าอย่าแรงนักเลยในเรื่องของการไปวิจารณ์ทูตนะครับ เพราะว่า หากไม่เห็นด้วยก็อย่าออกมาต่อต้านเพราะไม่มีประโยชน์หรือไปปลุกกระแส ส่วนตัวทำไม่ได้เหมือนกันนะครับและการเข้าร่วมนะเรื่องของเจนีวาก็พูดผ่านไปนะครับทีนี้มันมีอีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเหตุการณ์ที่สมาชิกสภายุโรปมาเนี่ยนะครับนำโดยนายเวอร์เนอร์แลงเกนสมาชิกรัฐสภายุโรปประธานคณะกรรมาธิกรรมาธิการด้านความสัมพันธ์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอาเซียนเลงเกนเนี่ยตอนที่มาพบคุณยิ่งลักษณ์ก็และพบคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับทั้งคู่ทั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณอภิสิทธิ์ก็พูดจาภาษาดอกไม้แน่นอนนะครับแล้วก็รายงานแล้วก็พูดจริงๆแล้วคุณยิ่งลักษณ์น่ะพูดชัดเจนมาโดยตลอดนะครับแต่คุณอภิสิทธิ์นั้นอาจจะเปลี่ยนเสียงนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวช่วงที่สองจะต้องไปฟังคุณอภิสิทธิ์พูดเรื่องกรณีเดือนพฤษภาด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อมาพบทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะพบกันแล้วก็บอกว่าประชาธิปไตยของไทยเนี่ยอยากให้เดินหน้า คุณอภิสิทธิ์อาจจะยังติดติดอะไรอยู่นิดหน่อยนะครับบอกว่าต้องเพื่อไทยต้องก้าวข้ามคุณทักษิณซะก่อนถึงจะมาพูดกัน แหมผมว่าทุกคนก็ต้องก้าวข้ามคุณทักษิณนะครับถ้าให้ประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไปได้อย่าเอาคุณทักษิณมาเป็นข้ออ้างเลยครับวันนี้อยู่ต่างประเทศแล้วนะครับแล้วก็กรณีของคุณทักษิณก็เป็นกรณีพิเศษซึ่งจะต้องมีกระบวนการที่ไปให้ความเป็นธรรมกับท่านหรือไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านก็ไม่เกี่ยวข้องกับการเดินหน้าประชาธิปไตยของประเทศแต่คุณเลงแกนพูดชัดนะครับบอกว่า ไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยไม่ optimistic คือไม่ค่อยมีความหวังที่ดีกับประเทศกับ ในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับบอกว่า I personally very doubt much doubt if the situation are on the right track ก็คือไม่เป็นไปตาม กระบวนการที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็คิดว่า referendum นั้นหรือประชามตินั้นจะไม่ เป็นอย่างเป็นไปอย่างเสรีและโปร่งใส ทีนี้ ในช่วงท้ายนี่ผมขอข้อวิเคราะห์นิดหนึ่งในความรู้สึกของผมนั้นเนี่ยนะครับการกดดันจากต่างประเทศนะมีวาระหลายวาระอยู่ แน่นอนมีหลักการของการอยู่ร่วมกันและไทยในฐานะประเทศที่เป็นประเทศหนึ่งในสมาชิกสมาคมโลกเนี่ยนะครับก็ต้องมีความรับผิดชอบเรามีพันธกรณีมากมายนะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องของสหประชาชาติเป็นอีกหลายเรื่องที่เรา เกี่ยวพันในพันธกรณีเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันนั้นเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์อันนี้เป็นความสำคัญมากนะฮะที่ต้องพูดเพราะแน่นอนในการกดดันประเทศต่างๆนั้นเนี่ยก็ย่อมมีผลประโยชน์อื่นเข้ามาแทรกอเมริกาเขาก็ห่วงว่าจีนจะลงทะเลทางนี้เขาก็ห่วงความคานและดุลอำนาจในภูมิภาคแล้วไทยนั้นอยู่ใน จุดที่สำคัญของโลกนะครับการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเกิดขึ้นได้แน่นอนไม่มีใคร เอ่อมันเป็นเรื่องของเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์แต่เราต้องคิดเหมือนกันนะครับว่าประเทศไทยที่มีจุดยืนตรงนี้มี positioning ตรงนี้เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของประเทศเป็นมิตรกับทุกฝ่ายและเป็นมิตรกับทุกประเทศจะดีที่สุดไม่ใช่โอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง และเราต้องอยู่ในพันธกรณีที่เป็นหลักสากลหลักสากลนั้นก็คือ ความเท่าเทียมกันความเป็นประชาธิปไตยและเสรีภาพซึ่งผมจะไปขยายความในช่วงหน้าอีกช่วงนะครับเพราะเราอยู่ในเดือนพฤษภาเดือนแห่งการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Brain Wake นะครับผมทิ้งท้ายไว้ว่าเดือนพฤษภาคือเดือนแห่งการต่อสู้ทางประชาธิปไตยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับทางการเมืองไทยจะเปลี่ยนช่วงเดือนตุลานะครับเพราะเดือนตุลานี่เป็นการโยกย้ายทหารพอในยุคประชาธิปไตยการประท้วงไม่รู้มันมันยังไงนะครับมาปะทุเอาช่วงเดือนพฤษภาประจำ นะครับไม่ว่าพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับการประท้วงของนปชนะครับ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม นานมาแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาเดือนเมษาพฤษภากลายเป็นเดือนที่ร้อนทั้งอากาศแล้วก็ทางการเมืองจริงๆผมขอทิ้งท้ายไว้ก่อนไม่ใช่ทิ้งท้ายเริ่มต้น กับข่าวท้ายข่าวสุดท้ายที่ผมพูดในเบรกที่แล้วก็คือเรื่องของสหภาพยุโรปเพราะอาจารย์วิษณุเครืองามออกมาบอกว่าแหมตาชั่งประชาธิปไตยของ อี ยู กับตาชั่งประชาธิปไตยของไทยนะอาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตาชั่งประชาธิปไตยของไทยวันนี้เนี่ยเรากำกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยอาจารย์วิษณุไปบอกว่าโครเอเชียไปมานะครับท่านไปกินข้าวไปชิมอาหารที่โครเอเชียมาบอกว่าเขาเอาผ้าปูโต๊ะปิดรอยเจาะกระสุนเมืองไทยไม่มีรอยเจาะกระสุนผมผมไม่แน่ใจนะครับเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งตอนนั้นเป็นนักธุรกิจแล้วไปนอนอยู่ราชดำเนินปีสามห้าแล้วก็หลบกระสุนกันวุ่นวายมานะครับแล้วปีสามห้าก็มีคนตายจำนวนพอสมควรแล้วในปีห้าสามการประท้วงของนปชการสั่งการของรัฐบาลชุดนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตามข้อเท็จจริงยังไม่ประจักษ์ใน ชั้นศาลนะครับแต่มีผู้ที่เสียชีวิตกลางเมือง นับร้อยเก้าสิบเก้าศพอย่างน้อยไม่นับอีกหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมีคนที่เสียชีวิตอาจารย์วิษณุครับการต่อสู้ทางประชาธิปไตยของไทยก็ไม่ได้แพ้ประเทศอื่นเนื้อเลือดเนื้อเสียมาเยอะนะครับแต่เราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร มีกระบวนการนะครับในเดือนที่เดือนในเดือนนี้ก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เพราะมีการประชุมหรือชุมนุมหรือมีการสัมมนาเพื่อทบทวนบทเรียนที่เกิดขึ้นและรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตและสูญเสียในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นพฤษภาประชาธรรมก็เป็นการรำลึกของญาติวีรชนพฤษภาปีสามห้านะครับ ซึ่ง ก็มีนักการเมืองไปหลายคนนะฮะในนายองค์อาจคล้ำไพบูลย์ซึ่งเป็นตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกวันนี้เราไม่อยากเห็นวิกฤตแบบนั้นอีกแล้ววันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงประชาชนจำนวนมากที่ได้ทำให้ผู้มีอำนาจในขณะนั้นเห็นว่าเสียงของประชาชนมีความสำคัญ นะครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ปราศัยอยู่ในเวทีนั้นนะครับแล้ววันนี้ก็มาเป็นผู้นำนปช ก็บอกว่าประชาชนใช้ชีวิตเลือดเนื้อแลกด้วยคำว่าประชาธิปไตยทุกคนพร้อมจะพลีชีพเพื่อให้ได้นายกที่มาจากการเลือกตั้ง แต่วันนี้เราต้องมาอยู่ในประเด็นเดิมเพราะ แล้วก็ไม่มีความปรารถนาที่เห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกในขณะเดียวกันก็มีอีกเวทีหนึ่งนะครับมีการจัดปาฐกถาสิทธิเสรีภาพนิติธรรมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งน่าสนใจเพราะมีผู้พูดสามคนคนหนึ่งคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งคือคุณอาจารย์โภคินพลกุลนะครับซึ่งเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยแล้วก็แน่นอนอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับซึ่งเป็นปัจจุบันเป็นกรรมการมูลนิธิพฤษภาประชาธรรมและเป็นอาจารย์ที่มีความเคลื่อนไหวและมีความเชื่อในระบอบประชาธิปไตยทั้งสามคนก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนนายกอภิสิทธิ์นั้นก็พูดถึงว่า ประเทศไทยต้องไม่กลับไปใช้รัฐธรรมนูญที่มีความถดถอยด้านสิทธิเสรีภาพมากกว่าปีสามสิบห้าเรามากันไกลแล้วและไม่มีเหตุผลที่ต้องย้อนกลับไปนะครับอยากให้ผู้มีอำนาจยุติว่าการการชุมนุมประท้วงน่าทำได้นะครับแต่ต้องทำต้อง ต้องไม่ทำไปนำไปสู่ความขัดแย้งนะฮะส่วนอาจารย์โภคินเป็นวิชาการนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บอกว่าการเรื่องไปพาดพิงถึงประชามติของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ด้วยว่า ถ้าเป็นรัฐเอ่อถ้า ห้ามไม่ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ ถ้าแล้วต้องออกไปพูดแล้วต้องระมัดระวังนั้นเนี่ยก็จะมี ผลที่ไม่ดีต่อระบอบประชาธิปไตยแต่ผมว่าคนที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็คนที่พูดก็คืออาจารย์ปริญญานั้นเนี่ย ประชาชน อยากที่จะให้เราต้องสรุปว่าเราจะสามารถ ขัดแย้งกันได้แต่ต้องเป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยไม่เลยเถิดเหมือนที่ผ่านมานะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยการประท้วงการอะไรต่างๆในระบอบประชาธิปไตยนะผมเห็นด้วยกับอาจารย์ปริญญานะครับแต่ที่ผ่านมาบางครั้งมันเลยเถิดจนไปถึงความรุนแรงมีการยึดสถานที่ราชการและไม่คำนึงถึงกฎหมายมีการยึดสนามบินปิดสนามบินซึ่งไม่คำนึงถึงกฎหมายหรือมีการใช้อาวุธไม่รู้มาจากที่ไหนตรงนี้ยังเป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องไปสู้กันในชั้นศาลนะครับ แต่อาจารย์ก็บอกว่าเรามาได้ไกลแล้วและควรที่จะไปต่อสุดท้ายหากมีกระบวนประชามติที่ฟรีและแฟร์ประชาชนที่เห็นด้วยกับคสช.ก็โหวตรับร่างถ้าประชาชนที่ไม่เห็นด้วยก็โหวตไม่รับร่างและเราก็รับผลสิ่งที่เกิดขึ้นร่วมกัน นะครับคนอีกคนหนึ่งซึ่งผมขอโค้ดสั้นๆนะครับ ก็คือคุณจาตุรนต์ฉายแสงเพราะคุณจาตุรนต์ฉายแสงโพสต์ใน Facebook นะครับเล่าถึงกระบวนการของ เหตุการณ์ในเดือนพฤษภาปีสามห้าคนรุ่นใหม่อาจจะเกิดไม่ทันนะครับลองไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คุณจาตุรนต์ก็บอกว่าเราจะเรียนรู้จากเหตุการณ์เดือนพฤษภาและใช้บทเรียนเหล่านั้นเป็นประโยชน์ต่อการสร้างอนาคตของประเทศบ้านเมืองเราอย่างไร เป็นโจทย์ที่เราต้องร่วมคิดในโอกาสรำลึกถึงเหตุการณ์พฤษภาปีสองห้าสามห้านะครับ ผมเองมันก็มีข้อคิดเห็นอยู่นะครับเพราะว่าอาจารย์มีชัยก็ออกมาพูดเรื่องประชามตินะครับมีคนหลายคนไปโค้ดอาจารย์มีชัยว่าประชามติอาจารย์มีชัยเหมือนกับพูดว่ารับไปก่อนแล้วแก้ที่หลังซึ่งเป็นคำพูดวลีเด็ดใน การประชามติของรัฐธรรมนูญปีห้าสิบแล้วในที่สุดแล้วก็แก้ไม่ได้นะครับหรือแก้ได้เล็กๆน้อยๆพอพรรคเพื่อไทยเสนอแก้ก็แก้ไม่ได้ตามนั้นนะครับการแก้ไม่ได้ก็มีเหตุการณ์ถกเถียงกันเยอะในข้อกฎหมายนะฮะแต่ในขณะเดียวกันครั้งนี้ก็เลยมีคนที่ระแวงครับอาจารย์มีชัยก็คงไปโทษคนที่ระแวงไม่ได้หรอกอาจารย์มีชัยก็พยายามพูดแน่นอนสนับสนุนรัฐร่างรัฐธรรมนูญที่ตัวเองเสนอมานะครับแต่ว่าคนก็ต้องระแวงเป็นธรรมดาครับเพราะว่าเมื่อ ผ่านไปแล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีข้อกังวลใจมากกว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบเยอะมาก สิทธิเสรีภาพบางอย่างอาจจะมีและคงไว้แต่มันมีข้อจำกัดมากมายรวมทั้งถึงประโยชน์ที่ประชาชนพึงได้รับจากแนวนโยบายพื้นฐานที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยดูเหมือนจะมันจะด้อยลงไปไม่ว่าเรื่องของสาธารณสุขหรือเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งรายการนี้ก็ยังเปิดที่จะรับฟังความคิดเห็นก่อนที่เราจะลงไปในรัฐธรรมนูญในรายละเอียดเมื่อถึงเวลานะครับเช่นในไม่กี่สัปดาห์นี้ผมก็อาจจะหยิบยกบางประเด็นขึ้นมา แต่ข้อคิดเห็นที่ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้ก็คือ ในเมื่อ นะครับตอนนี้ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยตาชั่งประชาธิปไตยของอาจารย์วิษณุอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ตาชั่งเดียวกับ อี ยู แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของตาชั่งมันไม่ใช่เรื่องของประชาธิปไตยแต่มันเป็นเรื่องของหลักการครับหลักการในเมื่อเราอยู่ร่วมกันในประเทศนั้นอำนาจเป็นของปวงชน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วในรัฐธรรมนูญทุกฉบับก็เขียน และปวงชนย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกันในการเลือกผู้บริหารเข้ามาบริหารประเทศ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างไรก็ตามนะครับ นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง บทเรียนของพฤษภาธมิฬ บทเรียนของการต่อสู้ประชาธิปไตยไทย ก็คือบทเรียนที่ต้องให้อำนาจนั้นเป็นของปวงชน เพราะฉะนั้นนายกต้องมาจากปวงชนชาวไทยครับ แล้วก็ต้องมาจากการเลือกตั้ง ไม่มีบิดเบี้ยว นโยบายต้องเป็นนโยบายที่ยอมรับของประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเสนอนโยบาย อย่าไปบังคับเขาอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยครับ การปฏิรูปต่างๆเสนอได้ เป็นประเด็นที่เสนอได้ แต่ต้องให้สภาผู้แทนเป็นการพิจารณา และการขานและดุลอำนาจของนักการเมือง ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภาและ มีสภาผู้แทนราษฎรคานและดุลอำนาจกับองค์กรอิสระ คานและดุลอำนาจกับฝ่ายบริหารและศาล ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นหลักสากล เอาหลักสากลมาคุยกันดีกว่าครับ อย่ามาเอาตาชั่งของคนนั้นคนนี้เลยครับ นั่นก็คือ Brain Wake ในเบรกที่สองนะครับ เดี๋ยวเบรกหน้ามาคุยกันเรื่องเบาๆกันลงไปหน่อยครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ จริงๆแล้วสองเบรกหนักนะครับ เบรกนี้ก็จริงๆใจตั้งใจจะพูดเรื่องเบี้ย ผู้สูงอายุนะฮะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งมีการ จ่ายแจกกันอยู่นะครับ ตาม ความเชื่อของ ระบบเมืองไทยที่เป็นรัฐสวัสดิการ และผมเองก็สนับสนุนนโยบายนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าการดูแลผู้เฒ่าผู้ชราของเมืองไทยนั้นเนี่ยเรายังดูแลไม่ดี ก็ควรที่จะมีเบี้ยยังชีพอยู่ แต่ว่าเบี้ยยังชีพจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรเป็นประโยชน์จริงหรือไม่ ผมคิดว่าเราต้องมองภาพรวมด้วย เพราะว่าเบี้ยยังชีพอย่างเดียวอาจจะไม่พอ หรือเบี้ยยังชีพให้ทุกคน ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นมหาเศรษฐีแล้วยังได้เบี้ยยังชีพคงไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น aging society เรากำลังจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ ผมคิดว่าเราต้องคุยกันในภาพรวม รัฐบาลจะมาคิดว่าจะตัดงบประมาณเพียงเล็กๆน้อยๆตรงนี้ นะครับ และเหยื่อของงบประมาณส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสังคม นะฮะ แล้วไม่คุยกันภาพใหญ่ ไม่คุยกันไม่มีการวางยุทธศาสตร์ว่าเราเป็นรัฐสวัสดิการดูแลคน ชราอย่างไรจะดูแลเรื่องสุขภาพเขาอย่างไรในเมื่อยามเกษียณแล้วจะดูแล นะครับว่าเขาทั้งกายและจิตใจจะทำอย่างไรให้ชีวิตมีความหมายจะทำให้เขามีงานทำได้อย่างไรเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความหมายและจะมีการดูแลถึงขั้นสุดท้ายของชีวิตของคนเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ถ้ามีโปรแกรมดีๆเบี้ยยังชีพอาจจะไม่จำเป็นสำหรับอีกหลายคนนะครับแล้วก็การจัดสรรงบประมาณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ถ้าอยู่ดีๆจะมาตัดผมไม่เห็นด้วยฮะอยู่ดีๆจะมาตัดนั้นเนี่ยผมว่าลองไปตัดงบประมาณเฮลิคอปเตอร์งบประมาณเรือดำน้ำ นะฮะไม่ใช่ว่าการทหารไม่จำเป็นนะฮะแต่การทหารก็จะต้องมาอธิบายกับประชาชนเหมือนกันว่าเอาเงินภาษีอากรของเขาไปใช้อย่างไร ถ้ายังอธิบายไม่ได้อย่ามาตัดเบี้ยคน ชราคนยากจนเอารัดเอาเปรียบเขาอีกเลยครับเพราะว่าล้วนแล้วแต่เป็นภาษีที่พวกเราจ่ายเพื่อให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับนั่นก็คือ Brain Wake สำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมที่มีข้อคิดเห็นประการใดนะครับส่งมาได้นะครับ brainwake dot on tv at gmail dot com สำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าสี่ทุ่มทาง VOICE TV ครับ